สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับผมจะขออนุญาตพูดถึงความหมายของคำว่า return นะครับ return นะครับผมในภาษา Java ในภาษา C ในภาษา C++ นะครับหรือว่าในภาษา Python นะครับหรือว่าภาษาอะไรก็ตามนะครับที่ผมสอนนะครับ มันก็มี C Java C++ Python C# VB นะครับคำว่า return เนี่ยจะมีด้วยกัน 2 ความหมายนะครับ ความหมายที่1นะครับผมก็คือนะครับให้จบฟังก์ชันนั้นๆนะครับ ในที่นี้ผมพูดคำว่าฟังก์ชันนะครับ แต่ว่าหมายรวมไปถึงนะครับmethod ด้วยนะครับ method ก็คือฟังก์ชันที่เป็นสมาชิกของ instance ของ class นะครับผมนะครับ แล้วก็หมายรวมไปถึงนะครับ พวกอื่นๆด้วยนะครับนะก็คือคำว่าอื่นๆนี่ก็จริงๆมันก็มีนะ แต่ว่าในที่นี้นะครับ ในคอร์สทุกคอร์สที่ผมสอนมันไม่ได้พูดถึงนะฮะมันไม่ได้มีนะฮะก็เอาเป็นว่ามันมีอยู่ 2 อันนะครับ ก็คือฟังก์ชันกับ method อันนี้คือจริงๆ มันมีความแตกต่างนิดนึง แต่ว่าในที่นี้ถือว่าให้มันเป็นสิ่งเดียวกันก่อนนะครับคำว่า return ความหมายที่ 1 แปลว่าให้จบฟังก์ชันนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฟังก์ชันของเราอาจจะมี 500 บรรทัดก็ได้ แต่ว่าเรามี if x เท่ากับ 3 นะครับนะแล้วก็ถ้า x เท่ากับ 3 เป็นจริง x เท่ากับ 3 เป็นจริงเนี่ยนะครับ เราก็สั่ง return เลย return ก็คือจบฟังก์ชันนั้นนะครับนะไม่ทำบรรทัดล่างๆที่เหลืออยู่ถึงแม้ว่าข้างล่างจะเหลืออีกกี่ร้อยกี่พันบรรทัดก็ตามนะครับ อันนี้ความหมายที่ 1 ก็คือจบฟังก์ชันนั้นๆ ความหมายที่ 2คำว่า return นะครับ ก็คือให้เอาค่านะครับผมจากฟังก์ชันนั้นๆเนี่ยกลับไปยังจุดที่เรียกใช้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ return 3 ก็แปลว่าเอาค่า 3 เนี่ยกลับไปยังจุดที่เรียกใช้นะครับผมนะฮะนะทบทวนนะ return มี 2 ความหมาย ความหมายที่ 1 ก็คือจบฟังก์ชัน ความหมายที่ 2 คือเอาค่าของฟังก์ชันกลับไปยังที่เรียกใช้ การเอาค่ากลับไปเนี่ยฟังก์ชันต้องเป็นฟังก์ชันนะครับที่มีreturn type นะครับ ไม่ว่าจะเป็น int float long double อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ void นะครับ void void คือแปลว่าว่างเปล่านะครับ ว่างเปล่าคืออะไรก็คือฟังก์ชันที่ไม่มี return ค่า ฟังก์ชันที่ไม่มี return ค่า ก็มีคำว่า return ได้ โดยคำว่า return ของฟังก์ชันที่ไม่ return ค่าก็คือ แปลว่าจบฟังก์ชันอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าฟังก์ชันที่มี return ค่าด้วยนะก็จะมี 2 ความหมายคือจบฟังก์ชัน แล้วก็นะฮะ return ค่าไปยังจุดที่เรียกใช้นะครับผม